30 ประเทศ ทหารกว่า 8,000 นาย การฝึกซ้อมรบที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่เดี๋ยวก่อน มีประเทศหนึ่งหายไปจากรายชื่อ ไม่ใช่ประเทศไกล ไม่ใช่คนนอกภูมิภาค แต่คือประเทศเพื่อนบ้านของไทย โอ้ย นี่มันบังเอิญจริงๆเหรอครับ ทำไมลาวกับเวียดนามยังอยู่ แต่กัมพูชากลับไม่มีชื่อ แม้แต่ในฐานะผู้สังเกตการณ์ นี่ไม่ใช่แค่การฝึกทหาร แต่มันคือเกมอำนาจ คือการส่งสัญญาณ และคือการจัดตำแหน่งบนกระดานภูมิภาค ใครได้เข้าร่วมได้อะไร ใครถูกกันออกกำลังเสียอะไร และที่สำคัญที่สุด ประเทศไทยได้อะไรจากการเป็นเจ้าภาพ ฟังให้จบครับ เพราะข่าวนี้มีมากกว่าที่พาดหัวบอก และมีบางอย่างที่สื่อกระแสหลักไม่พูดตรงๆ นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด
ปี 2569 การฝึกซ้อมรบพหุภาคีที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคกำลังจะเปิดฉากอีกครั้ง ภายใต้ชื่อที่ทั่วโลกรู้จักดี โคบราโก การฝึกโคบราโกครั้งที่ 45 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ถึง 6 มีนาคม 2569 มีทหารเข้าร่วมมากกว่า 8,000 นายจาก 30 ประเทศทั่วโลก และที่สำคัญ ไทยแลนด์และสหรัฐอเมริกายังคงทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพหลัก ใช้พื้นที่ไทยแลนด์เป็นศูนย์กลางการฝึกทั้งภาคพื้น ภาคทะเล และการบัญชาการร่วม ทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะเป็นภาพเดิมที่เราเคยเห็นมาหลายสิบปี แต่ปีนี้มีบางอย่างไม่เหมือนเดิม ลองฟังชื่อประเทศที่เข้าร่วม ไทย สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ สิงคโปร์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย จีน อินเดีย ออสเตรเลีย ฝรั่งเศส สหราชอาณาจักร แคนาดา นิวซีแลนด์ รวมถึงประเทศจากยุโรป ตะวันออกกลาง และเอเชียใต้ ครบ 30 ประเทศ ครบทุกบทบาท ทั้งซ้อมรบจริง วางแผนยุทธการ และสังเกตการณ์ แต่มีชื่อหนึ่งที่ไม่ปรากฏเลย ไม่ใช่ในกลุ่มซ้อมรบ ไม่ใช่ในกลุ่มวางแผน และไม่ใช่แม้แต่ผู้สังเกตการณ์ กัมพูชา ประเทศเพื่อนบ้านของไทยที่ในอดีตเคยมีสถานะอย่างน้อยในระดับผู้สังเกตการณ์ ปีนี้หายไปจากรายชื่อทั้งหมด ขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านอื่น อย่างลาวและเวียดนามยังคงอยู่ในกลุ่มผู้สังเกตการณ์ นี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก และไม่ใช่รายละเอียดปลายข่าว เพราะโคบราโกไม่ใช่แค่การฝึกทหาร แต่มันคือเวทีที่สะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศระดับยุทธศาสตร์ ใครได้เข้าร่วม หมายถึงได้เข้าถึงข้อมูล ได้สร้างความเชื่อมั่น และได้อยู่ในวงสนทนาเดียวกัน ใครไม่อยู่ก็หมายถึงถูกตัดออกจากกระบวนการเรียนรู้ และการเชื่อมโยงด้านความมั่นคง คำถามคือ กัมพูชาถูกตัดออก หรือกัมพูชาเลือกไม่เข้าร่วม และคำถามที่หนักกว่านั้นคือ ใครเป็นคนตัดสินใจ โคบราโก 2026 เกิดขึ้นในช่วงที่ภูมิภาคนี้กำลังเผชิญแรงกดดันรอบด้าน การแข่งขันอำนาจ สหรัฐอเมริกา จีน พันธมิตรอินโดแปซิฟิก ทุกประเทศกำลังเลือกข้าง หรืออย่างน้อยกำลังเลือกท่าที ประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพกลายเป็นศูนย์กลางของเกมนี้โดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ นี่จึงไม่ใช่แค่การฝึก แต่คือการจัดวางตำแหน่งบนกระดานอำนาจ และการที่บางประเทศไม่ปรากฏชื่อ อาจหมายถึงมากกว่าคำว่าไม่พร้อม ทั้งหมดนี้คือฉากหน้าของโคบราโก 2026 แต่ฉากหลังยังมีรายละเอียดอีกมากที่ยังไม่ถูกพูดถึง ตอนต่อไปเราจะพาไปดูแบบเจาะลึกว่า 30 ประเทศที่เข้าร่วม ใครมีบทบาทอะไร ใครได้อะไร และใครกำลังเสียพื้นที่ เพราะในเกมความมั่นคง การไม่ถูกเชิญอาจสำคัญพอๆกับการถูกจับตา และนี่อาจเป็นสัญญาณที่ภูมิภาคนี้ไม่ควรมองข้าม
การฝึกซ้อมรบโคบราโกปี 2569 ไม่ได้จัดประเทศเข้าร่วมแบบสุ่ม แต่แบ่งบทบาทอย่างเป็นระบบและมีนัยยะทางยุทธศาสตร์ เริ่มจากกลุ่มแรกเจ้าภาพหลัก ประเทศไทยและสหรัฐอเมริกา นี่คือแกนกลางของการฝึก ทุกแผน ทุกตารางเวลา และทุกการตัดสินใจเริ่มจากสองประเทศนี้ ประเทศไทยไม่ใช่แค่ให้พื้นที่ แต่เป็นผู้ร่วมออกแบบการฝึก ร่วมบัญชาการ และร่วมกำหนดทิศทาง ขณะที่สหรัฐอเมริกายังคงใช้โคบราโกเป็นเครื่องมือเชื่อมเครือข่ายพันธมิตรในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ถัดมาคือประเทศซ้อมรบหลัก 7 ประเทศ ไทย สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ สิงคโปร์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย นี่คือกลุ่มที่ได้ฝึกจริง ใช้กำลัง ใช้ยุทโธปกรณ์ และทดสอบการทำงานร่วมกัน ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้คือพันธมิตรหลักของสหรัฐในเอเชียตะวันออก สิงคโปร์คือประเทศที่กองทัพมีประสิทธิภาพสูง แม้พื้นที่จะเล็ก อินโดนีเซียและมาเลเซียคือแกนสำคัญของอาเซียนด้านความมั่นคงทางทะเล กลุ่มนี้ไม่ใช่แค่ซ้อม แต่คือการแสดงจุดยืน ต่อมาคือผู้เข้าร่วมเพิ่มเติม จีน อินเดีย ออสเตรเลีย สามประเทศนี้สำคัญมาก จีนแม้จะไม่ใช่พันธมิตรสหรัฐ แต่ยังอยู่ในวงเพื่อไม่ให้หลุดจากสมดุล อินเดียคือมหาอำนาจที่กำลังขยับและถูกจับตามองในเกมถ่วงดุลจีน ออสเตรเลียคือกำลังหลักของตะวันตกในซีกโลกใต้ การที่3ประเทศนี้เข้าร่วมในปีเดียวกัน สะท้อนชัดว่าโคบราโกไม่ใช่เวทีของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่คือสนามที่ทุกฝ่ายต้องมองตากันตรงๆ ถัดมากลุ่มวางแผน MPAT 10 ประเทศ นี่คือกลุ่มที่หลายคนมองข้ามแต่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะกลุ่มนี้ไม่ถือปืนแต่ถือแผน เป็นการฝึกบัญชาการ การจัดการวิกฤต และการตัดสินใจระดับยุทธศาสตร์ ประเทศจากยุโรป อเมริกาเหนือ และโอชิเนีย เข้ามาเรียนรู้และถ่ายทอดประสบการณ์ นี่คือการฝึกสมองไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อ สุดท้าย กลุ่มผู้สังเกตการณ์ ลาว เวียดนาม เยอรมนี ซาอุดิอาระเบีย สวีเดน และอีกหลายประเทศ กลุ่มนี้ไม่ได้ลงสนาม แต่ได้เห็นทุกอย่าง ได้เข้าใจขั้นตอน ได้สร้างความคุ้นเคย และได้เตรียมตัวสำหรับอนาคต และตรงนี้เองที่หลายคนเริ่มตั้งคำถาม เมื่อประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศยังได้รับเชิญให้สังเกตการณ์แต่กัมพูชากลับไม่มีชื่อ การจัดบทบาทแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเทคนิคและไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะในโลกความมั่นคง การได้ยืนอยู่ตรงไหนสำคัญพอๆกับการได้ยืนหรือไม่ ทั้งหมดที่กล่าวมาคือภาพรวมของ 30 ประเทศบนเวทีเดียวกัน แต่ยังมีคำถามหนึ่งที่ยังไม่มีคำตอบ ใครได้มากที่สุดจากการจัดวางแบบนี้ และใครกำลังถูกลดบทบาทโดยไม่ต้องมีแถลงการณ์ใดๆ ตอนต่อไปเราจะพาไปดูเบื้องหลังการไม่มีชื่อ ว่ามันเกิดจากการตัดสินใจของใคร และส่งผลอย่างไรต่อสมดุลอำนาจในภูมิภาค นี่ไม่ใช่แค่ข่าวทหาร แต่มันคือเกมอำนาจที่กำลังเดินอยู่เงียบๆ และนี่คือรายงานข่าวที่ต้องฟังต่อ เพื่อให้เห็นทั้งกระดาน ไม่ใช่แค่ตัวหมาก
กัมพูชาหายไปจากการฝึกซ้อมรบโคบราโกลด์ 2026 ไม่ใช่แค่ไม่ร่วมซ้อม แต่ไม่อยู่แม้ในสถานะผู้สังเกตการณ์ ในโลกความมั่นคง สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะการเป็นผู้สังเกตการณ์แทบไม่ต้องใช้ทรัพยากร ไม่ต้องส่งกำลังพลจำนวนมาก ไม่ต้องมีบทบาททางการทหาร แต่ได้สิ่งที่สำคัญมาก คือข้อมูล คือความสัมพันธ์ และคือที่นั่งบนโต๊ะเดียวกัน คำถามคือทำไมแม้แต่ที่นั่งนี้กัมพูชาก็ไม่มี หากมองย้อนกลับไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมา กัมพูชาเคยมีชื่อในกิจกรรมด้านความมั่นคงระดับภูมิภาคในรูปแบบต่างๆ ไม่ใช่ประเทศนอกวง และไม่ใช่ผู้เล่นหน้าใหม่ แต่ปี 2026 ชื่อกัมพูชาหายไปจากเอกสารทั้งหมด นี่คือจุดที่นักวิเคราะห์เริ่มมองว่า นี่อาจไม่ใช่เรื่องเทคนิค ไม่ใช่เรื่องงบประมาณ และไม่ใช่เรื่องความพร้อมด้านกำลังพล เพราะประเทศที่มีขนาดเล็กกว่า หรือศักยภาพน้อยกว่า ยังคงมีชื่อในกลุ่มผู้สังเกตการณ์ สิ่งที่เหลืออยู่คือคำว่าท่าที ท่าทีทางการเมือง ท่าทีทางการทูต และท่าทีด้านความมั่นคง โคบราโก 2026 ไม่ใช่เวทีเปิดเสรี แต่เป็นเวทีที่ต้องอาศัยความเชื่อใจ ความเชื่อใจในการแลกเปลี่ยนข้อมูล ความเชื่อใจในการวางแผน และความเชื่อใจในระดับยุทธศาสตร์ ประเทศที่เข้าร่วมต้องถูกมองว่าไม่สร้างความเสี่ยงต่อประเทศอื่นในเวทีเดียวกัน และเมื่อกัมพูชาไม่ปรากฏชื่อ คำถามจึงไม่ใช่เกิดอะไรขึ้นกับการฝึก แต่คือเกิดอะไรขึ้นกับความเชื่อใจ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เผชิญแรงดึงจากหลายทิศ การแข่งขันอิทธิพลระหว่างมหาอำนาจไม่เคยเบาลง ทุกประเทศต้องเลือกว่าจะยืนตรงไหน หรืออย่างน้อยต้องเลือกว่าจะเงียบแค่ไหน บางการเลือกอาจไม่ต้องมีคำประกาศ แต่สะท้อนออกมาผ่านรายชื่อ ผ่านคำเชิญ และผ่านการไม่ถูกเชิญ โคบราโก 2026 จึงกลายเป็นกระจกสะท้อนความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไป โดยไม่ต้องมีถ้อยแถลงทางการใด ๆ ในขณะที่ประเทศอย่างลาวและเวียดนามยังได้รับเชิญให้สังเกตการณ์ นั่นหมายความว่าประตูไม่ได้ปิดทั้งภูมิภาค แต่เลือกเปิดและเลือกปิดเป็นรายประเทศ และการถูกปิดประตูในเวทีแบบนี้ไม่ได้กระทบแค่ภาพลักษณ์ แต่กระทบโอกาสในการเข้าถึงเครือข่าย และการเรียนรู้วิธีคิดของพันธมิตร นี่คือสิ่งที่หลายประเทศให้ความสำคัญมากในโลกที่ความมั่นคงเปลี่ยนเร็ว
คำถามต่อไปคือ แล้วไทยล่ะ ในฐานะเจ้าภาพ การที่บางประเทศไม่มีชื่อ สะท้อนบทบาทของไทยในระดับไหน ไทยกำลังเป็นเพียงสถานที่ หรือกำลังเป็นผู้เล่นในกระดานนี้ และการจัดวางแบบนี้ส่งสัญญาณอะไรไปยังประเทศรอบข้าง ทั้งหมดนี้ยังไม่มีคำตอบอย่างเป็นทางการ แต่ในโลกความมั่นคง บางครั้งการไม่พูดดังยิ่งกว่าการแถลง ตอนต่อไปเราจะพาไปดูให้ชัดว่าโคบราโก 2026 ให้อะไรกับประเทศไทยบ้าง ทั้งในมิติการทหาร การทูต และอำนาจต่อรองในภูมิภาค เพราะในเกมนี้เจ้าภาพไม่ใช่แค่คนจัดงาน แต่คือคนที่กำหนดบรรยากาศของทั้งโต๊ะ และนี่คือรายงานข่าวเชิงลึกที่ยังไม่จบแค่นี้
เราพูดถึงรายชื่อประเทศ บทบาท และประเทศที่หายไป ตอนนี้เราต้องขยับมามองให้ลึกขึ้น ว่าแท้จริงแล้วโคบราโก 2026 คือเวทีแบบไหน การฝึกซ้อมรบโคบราโก ไม่ใช่แค่การฝึกทหาร และไม่ใช่การโชว์กำลัง แต่มันคือเวทีที่มหาอำนาจ และประเทศขนาดกลางใช้ส่งสัญญาณถึงกัน สัญญาณที่ไม่ต้องแถลงข่าว แต่ทุกฝ่ายเข้าใจตรงกัน การฝึกในปีนี้ครอบคลุมมากกว่าการเคลื่อนกำลัง มีทั้งการบัญชาการร่วม การวางแผนยุทธการ การยกพลขึ้นบก การปฏิบัติการทางทะเล การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และการรับมือภัยพิบัติ ฟังดูเหมือนภารกิจเชิงบวก แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ นี่คือการซ้อมสำหรับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ทุกประเทศที่เข้าร่วม ได้เห็น ได้เรียนรู้ และได้ประเมินกันและกัน ใครตัดสินใจเร็ว ใครสื่อสารชัด ใครคุมสถานการณ์ได้ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลล้ำค่าในโลกความมั่นคง สหรัฐอเมริกาใช้เวทีนี้รักษาเครือข่ายพันธมิตร และย้ำบทบาทผู้นำในภูมิภาค ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ ใช้เพื่อเสริมความพร้อมต่อสถานการณ์ไม่คาดคิด จีน แม้ไม่ได้เป็นแกนหลัก แต่การเข้าร่วมทำให้ไม่ถูกตัดออกจากวงสนทนา อินเดียใช้โคบราโกแสดงบทบาทมหาอำนาจที่กำลังขึ้น ออสเตรเลียย้ำจุดยืนของตะวันตกในอินโดแปซิฟิก เมื่อทุกฝ่ายมารวมกันบนเวทีเดียว โคบราโกจึงกลายเป็นพื้นที่ของการถ่วงดุล ไม่มีใครครองเวทีทั้งหมด แต่ก็ไม่มีใครอยากถูกกันออก และนี่คือเหตุผลที่รายชื่อประเทศมีความหมายมาก การได้ซ้อมหมายถึงได้ทดสอบกำลัง การได้วางแผนหมายถึงได้เข้าใจวิธีคิด การได้สังเกตการหมายถึงได้เตรียมตัว แต่การไม่ได้รับเชิญหมายถึงอะไร หมายถึงขาดโอกาส ขาดข้อมูล และขาดพื้นที่เชื่อมโยง ในโลกความมั่นคง การขาดเพียงหนึ่งเวที อาจส่งผลยาวนานหลายปี โคบราโก 2026 จึงไม่ใช่แค่เหตุการณ์ประจำปี แต่มันคือภาพสะท้อนว่าใครอยู่ในวง และใครอยู่นอกวง ที่น่าสนใจคือ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นบนแผ่นดินไทย ประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงสถานที่จัด แต่เป็นจุดตัดของอำนาจ ผลประโยชน์ และความสัมพันธ์ ทุกประเทศที่มาต้องผ่านไทย ต้องประสานกับไทย และต้องคำนึงถึงท่าทีของไทย นี่คือบทบาทที่ไม่ใช่ทุกประเทศจะมี และนี่คือเหตุผลที่โคบราโกมีความหมายมากกว่าคำว่าการฝึก คำถามคือ ประเทศไทยได้อะไรจากการเป็นศูนย์กลางนี้ และบทบาทเจ้าภาพทำให้ไทยมีอำนาจต่อรองเพิ่มขึ้นจริงหรือไม่ คำตอบทั้งหมดจะอยู่ในตอนสุดท้าย ตอนต่อไป เราจะสรุปให้ชัดว่าโคบราโก 2026 เปลี่ยนตำแหน่งของไทยบนกระดานภูมิภาคอย่างไร ใครได้ประโยชน์ ใครได้ภาพ และใครได้อำนาจ นี่ไม่ใช่แค่บทสรุปของคลิปนี้ แต่คือการมองอนาคตของความมั่นคงไทย และนี่คือรายงานข่าวเร้าอารมณ์ให้ข้อมูลที่ยังต้องฟังต่อ เพื่อให้เห็นภาพสุดท้ายของเกมนี้อย่างครบถ้วน
ประเทศไทยได้อะไรจากการเป็นเจ้าภาพการฝึกซ้อมรบโคบราโกปี 2569 คำตอบแรกชัดเจนที่สุดคือความพร้อมทางทหาร โคบราโกไม่ใช่การฝึกบนกระดาษ แต่คือการฝึกจริงกับกองทัพชั้นนำของโลก ทหารไทยได้ฝึกการบัญชาการร่วม ได้ทดสอบการสื่อสาร ได้เรียนรู้การทำงานในสถานการณ์กดดัน การทำงานร่วมกับสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และประเทศพันธมิตร ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นได้บ่อย และไม่ใช่ทุกประเทศจะมีโอกาสแบบนี้ นี่คือการยกระดับขีดความสามารถที่ไม่สามารถซื้อได้ด้วยงบประมาณ แต่ต้องแลกมาด้วยความเชื่อใจ คำตอบที่ 2 คือบทบาททางการทูต การที่ 30 ประเทศเลือกเดินทางมาที่ประเทศไทย หมายความว่าไทยคือพื้นที่ที่ทุกฝ่ายยอมรับ ยอมรับในความเป็นกลาง ยอมรับในความเป็นมืออาชีพ และยอมรับในความสามารถในการจัดการเวทีระดับโลก ในยุคที่โลกแบ่งขั้ว การเป็นประเทศที่ทุกฝ่ายยังคุยด้วย คือแต้มต่อสำคัญ ไทยไม่ได้ประกาศตัวว่าอยู่ฝ่ายใด แต่สามารถทำงานกับทุกฝ่ายได้ และนี่คือพลังทางการทูตที่มองไม่เห็นในพาดหัวข่าว คำตอบที่ 3 คืออำนาจต่อรอง การเป็นเจ้าภาพไม่ได้หมายถึงแค่ให้สถานที่ แต่หมายถึงการเป็นผู้กำหนดจังหวะ บรรยากาศ และกรอบการทำงาน ทุกการประสาน ทุกการเคลื่อนกำลังต้องผ่านการจัดการของไทย สิ่งนี้ทำให้ไทยมีน้ำหนักในสายตาประเทศคู่เจรจา มากกว่าการเป็นเพียงประเทศทางผ่าน คำตอบที่ 4 คือภาพลักษณ์ประเทศ โคบราโกคือข่าวที่ถูกจับตาในระดับนานาชาติ ภาพของประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพที่ควบคุมได้ จัดการได้และเชื่อมโยงได้ คือภาพของประเทศที่มีเสถียรภาพในโลกที่ผันผวน และสุดท้ายคือสิ่งที่หลายคนอาจยังไม่ทันสังเกต การที่บางประเทศไม่มีชื่อเข้าร่วม ยิ่งตอกย้ำบทบาทของประเทศที่มีชื่อ รวมถึงประเทศไทย ในเกมความมั่นคง การถูกเลือกสำคัญพอๆกับการเลือก และการที่ไทยยังเป็นศูนย์กลางในเวทีนี้ สะท้อนว่าไทยยังอยู่ในสมการของภูมิภาค ไม่ถูกกันออก ไม่ถูกลดบทบาท โคบราโก 2026 จึงไม่ใช่แค่การฝึก แต่คือการประกาศโดยไม่ต้องพูดว่าประเทศไทยยังมีที่ยืนบนกระดานอำนาจ คำถามสุดท้ายที่ผู้ฟังควรคิดตามคือ ในโลกที่กำลังเปลี่ยนเร็ว ประเทศที่อยู่ตรงกลางจะรักษาสมดุลนี้ได้นานแค่ไหน และโคบราโกจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบทบาทที่ใหญ่ขึ้น หรือเป็นเพียงช่วงเวลาหนึ่งในเกมยาว นี่คือเรื่องที่ต้องติดตามหลังจากเสียงปิดการฝึกเงียบลง เพราะในโลกความมั่นคง เกมที่แท้จริงมักเริ่มหลังข่าวจบ และนี่คือรายงานข่าวเร้าอารมณ์ ให้ข้อมูลที่ทิ้งคำถามไว้ เพื่อให้ผู้ฟังเฝ้าดูตอนต่อไปของความเปลี่ยนแปลงที่ยังไม่สิ้นสุด